ครับทีนี้เรามาดูเงื่อนผูกรั้งนะครับ เงื่อนผูกรั้งเป็นการผูกเพื่อ รั้งกิ่งไม้รั้งเต็นท์นะครับ ลักษณะการผูกก็ปลายด้านหนึ่งเนี่ยของเชือกนั้นจะผูกอยู่กับ ต้นไม้สมอหรืออะไรก็ตามนะครับ อันนี้ผมผูกไว้กับสมอนะครับ เส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ ผมผูกไว้กับสมอ ส่วนปลายเชือกนั้นเราก็มาผูกกับ เสาเต็นท์นะครับ สมมุติว่าเป็นเสาเต็นท์นะครับ ลักษณะการพันคือพันเข้าด้านในนะครับ2ครั้งครับพันลักษณะนี้นะครับ2ครั้งนะครับ จะเห็นว่าก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ จากนั้นพันข้างในแล้ว2ครั้งนะครับ ก็มาล็อกด้านนอกนะครับ ในลักษณะ เช่นนี้นะครับ เป็นตัวนอกเป็นตัวล็อกนะครับ นี่คือลักษณะของ งานผูกรั้งครับ ซึ่งสามารถดึง ล่นไล่ได้นะครับ นี่คือเงื่อนผูกรั้งครับ